มือไว พาไปดูกล้องวงจรปิดที่โรงพยาบาลเมืองเลยรามที่จังหวัดเลยครับคุณผู้ชมมีอะไรแวบๆผ่านหน้ากล้องตอนแรกพยาบาลกับหมอก็มันคืออะไรอ่ะมันเป็นแบบคลื่นพลังงานหรืออะไรปรากฏว่าจริงๆแล้วมันคือคนไปดูกันหน่อยมันทำอะไร
อืม
นี่ กระโดดเลือกเบนซ์
เฮ้ย
ด้วยนะ คันนั้นสวยสุด <laughs> ขึ้นหลังคาแล้วกระโดดไปอีกคันหนึ่งน่าจะเป็น Honda ลงขึ้นกระบะ
ก็ไล่คันไปเลยอะ
ไปเรื่อยๆเห็นไหม ลงมาจากรถ ambulance รถพยาบาลก่อนแล้วก็วิ่ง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  เนี่ยครับคือพอมันมีคนเห็นกล้องวงจรปิดแบบนี้เนี่ยก็เลยเอามาโพสต์แล้วเขาก็ไปแจ้งความ มันเป็นสไปเดอร์แมนประมาณนั้นนะครับตำรวจก็รับแจ้งความไปแล้วแล้วคุณผู้ชมเชื่อไหมว่าหลังจากตำรวจได้รับแจ้งความปุ๊บ จับได้นะ
อา
ล่าสุดนี้จับตัวไอ้ผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะครับ
ดีดเปล่าแบบไปโดนเลยมา
เป็นคนต่างพื้นที่ ไม่ได้บ้า ไม่ได้เมา ไม่ได้หลอนยาไม่ใช่โรคจิตแต่คึกคะนอง
อืม
ง่ายๆเลยทำไปเนี่ยคึกคะนองเจ้าตัวยอมรับว่า ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างความเดือดร้อนหรือสร้างความเสียหายให้ใคร แต่เหมือนแบบพลังเยอะมั้งก็เลยปีนขึ้นรถโน่นนั่นนี่ตำรวจนำตัวไปทำประวัติไว้แล้วแล้วก็ปล่อยตัวกลับนะครับปล่อยตัวชั่วคราวเพราะว่ายังไม่มีผู้เสียหายไปแจ้งความ คือเจ้าของรถอาจจะยังไม่ทราบ
ค่ะ
รู้ไว้ซะถ้าเกิดหลังคาคุณเนี่ยมีร่องรอยว่าบุบโน่นนั่นนี่เนี่ยที่จอดไว้ที่โรงพยาบาลเมืองเลยรามเนี่ยนะก็เพราะว่าเนี่ยผู้ชายคนนี้แหละเขากระโดดขึ้นไปบนหลังคานะครับทีนี้เจ้าของรถคันไหนที่เสียหายสามารถไปแจ้งความเพิ่มเติมได้นะครับคือต้องให้มีผู้เสียหายก่อนน่ะถึงจะเอาเรื่องผู้ชายคนนี้ได้
อืมเจ้าของเบนซ์เห็นนี่หนาวเลยนะเนี่ยคลิปเนี้ย้
นะ โอ อย่าหาทำแล้วกัน
โอ้โฮ